อะไรที่ทำให้เรานั้นอยากจะโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต ในเช้าวันใหม่นี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 100 ในหัวข้อที่บอกว่าคำเชิญชวนให้โมทนา เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับพี่น้อง
จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์สดุดีบทนี้แสดงถึงความเชื่อที่อิสราเอลมีต่อพระเจ้า และอิสราเอลมีความเชื่อต่อพระเจ้านั่นคือพระเจ้าทรงสร้างชาวอิสราเอลและทรงกระทำพันธสัญญากับชนชาติอิสราเอลนะครับ ทรงเลือกสรรพวกเขาจากคนหมู่มาก และพระเจ้าก็ทรงเลือกเขาโดยเฉพาะ พระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอลให้มีความสัมพันธ์กับพระองค์โดยเป็นพิเศษ อย่างเช่นเหมือนอย่างผู้เลี้ยงแกะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงมีพระคุณกับเขาอย่างมากมาย และเป็นพิเศษ จึงสมควรที่พวกเขานั้นจะต้องขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงมีใจที่เมตตาต่อเขา และไม่เพียงแค่อิสราเอลเท่านั้น อิสราเอลยังเชิญชวนให้คนทั้งโลกสรรเสริญพระเจ้าและโมทนาขอบพระคุณต่อพระเจ้าในข้อที่ 1 ให้โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ มีความจริงอยู่ 4 ประการที่ทำให้เรานั้นต้องนมัสการและขอบคุณพระเจ้า มีอะไรบ้างครับเราไปดูด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนั่นคือ พระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้านะครับ ความจริงนี้คือเป็นความจริงที่สำคัญมาก นั่นคือพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าไม่ใช่เทพหรือเทพธิดา หรือว่าเทวาหรือเทพองค์ใดๆ องค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกแต่ทรงเป็นพระเจ้านะครับ ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนกราบไหว้ หรือไม่ใช่เพียงแค่เทพ แต่พระองค์ทรงอยู่เหนือกว่าเทพและทรงเป็นพระเจ้า ในคำนี้นะครับใช้ภาษาฮีบรูที่มีความหมายในพระคัมภีร์ว่าเอโลฮิม เอโลฮิมเนี่ยหมายถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เนรมิตสร้างนะครับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และสูงสุด ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และมีอำนาจสูงสุด และผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์กาล นี่คือความจริงที่สำคัญมากและเป็นรากฐานของการขอบพระคุณพระเจ้า และเป็นรากฐานแห่งความเชื่อของเรา พี่น้องที่รักครับ ประการที่สองที่เราต้องโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านั่นคือ พระองค์เองที่ทรงสร้างเรามา ในข้อที่ 3 มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าครับและถูกสร้างตามพระฉายาของพระองค์ในพระธรรมสดุดีบทที่139ข้อที่13ได้บอกความจริงอย่างหนึ่งกับ มนุษย์เราทุกคนว่า ทุกคนสมควรที่จะขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงปั้นส่วนในของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์ของมารดาของข้าพระองค์ พี่น้องที่รักในคำนี้ในคำว่าปั้นส่วนภายในนะครับ หมายถึงว่าไตนั่นเองกิริยา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความคิด จิตใจอารมณ์ความรู้สึก มโนธรรมและจิตสำนึก อีกคำหนึ่งก็คือทอครับ ในที่นี้ทอหมายถึงว่าพระเจ้าทรงสร้างร่างกายของมนุษย์นั้น ตามรูปแบบของการทอขึ้นมาเหมือนอย่างทอผ้า วิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่าความจริงนี้ว่าร่างกายของมนุษย์ นั้นมีเส้นใยนั้นเป็นเรื่องจริง ที่ถูกถักทออย่าง ประณีตด้วยกันนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงที่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้มนุษย์เรามี ใยที่ทอหากันนะครับ คือการใส่ใจของพระเจ้าครับนะครับมนุษย์ไม่ได้ผลิตผลมาโดย มนุษย์ไม่ได้ เป็นมาโดยการวิวัฒนาการนะครับแต่พระเจ้าทรงสร้างเรามาต่างหาก ประการที่3ครับเราเป็นพระองค์ นะครับเราเป็นของพระองค์นั่นเอง ข้อที่3เนี่ยบอกว่าเราเป็นประชากรของพระองค์คำนี้บอกถึงว่าความพิเศษของเราต่อพระเจ้า นะครับการเป็นประชากรของพระเจ้าและจะเป็นพระเจ้าของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นพระเจ้าของเรา และเจ้าจะเป็นประชากรของเรา ในเลวีนิติบทที่26ข้อที่12อย่ากลัวเลยนะครับ เพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า นะครับ เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้าเราจะชูด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ในอิสยาห์บทที่41ข้อที่10ไม่เพียงแค่นั้นนะครับพี่น้องยังบอกว่า เป็นแกะ แห่งทุ่งหญ้าเป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์หมายถึงว่าพระเจ้าจะทรงดูแลเราทั้งหลาย เราทั้งหลายเป็นแกะของพระองค์และเป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์นั่นเอง พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่ 5เป็นประการที่4บอกว่า เพราะพระเจ้าประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความสัตย์ซื่อสุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ ทุกชั่วชาติพันธุ์ อย่างหนึ่งก็คือพระเจ้าประเสริฐครับ หมายถึงว่าพระองค์ทรงดีต่อเรา พระคุณของพระองค์มีมากมายเหลือล้นในชีวิตของเรา ต่อมาก็คือความรักมั่นคง ความรักมั่นคงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของพระเจ้า พระองค์ทรงรักเรา แม้บางครั้งเราดูเหมือนไม่น่ารัก แต่พระเจ้าก็ยังคงรักเราและใส่ใจในชีวิตของเรา ต่อมานั่นคือความซื่อสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ชั่วชาติพันธุ์ หมายถึงอะไรครับ พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่ให้ไว้กับเราตลอดมา พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นี่คือเหตุผลที่เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้า และนี่คือเหตุผลที่เราทั้งหลายนั้นสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ นั่นคือคำเชิญชวนที่ให้เราทุกคนนั้นสรรเสริญพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชากรของพระองค์นะครับ แสดงออกถึงการขอบพระคุณพระเจ้า ในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 4 นะครับ พี่น้องที่รักครับ เปล่งเสียงชื่นบาน หมายถึงเสียงพูดและน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความชื่นชมยินดีและสันติสุข ปรนนิบัติด้วยความยินดี หมายถึงเต็มใจที่จะทำและปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มกำลัง ร้องเพลงหมายถึงเปล่งเสียงนะครับท่วงทำนองเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายมีจิตใจที่ชื่นบานโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เมื่อเรานมัสการพระเจ้านะครับ ขอให้เราเต็มไปด้วยการสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และการซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ในการดำเนินชีวิตของเรา พี่น้องครับ ในการดำเนินชีวิตของเรานั้น เราซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้ามากน้อยเพียงไร เราซาบซึ้งในพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อเรานะครับ เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา และโมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ชีวิตของเรานั้นอยู่ในเพียงพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และพระองค์ก็ทรงรักเราทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราทุกๆสิ่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เมตตาต่อเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่เราจะนึกถึงพระคุณของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ และไม่เคยลืมพระคุณของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นพระพรซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ จงโมทนาขอบพระคุณแด่พระเจ้าเจ้าพรครับ